มาซื้ออะไรกันนี้ครับทีดีซื้ออะไรครับ ขี้หมา พี่ครับซื้ออะไรครับวันนี้ พี่กันซื้อพี่กันจะเอาอะไรครับทิวดี้เหรอครับ
ซื้อขนม
พี่กันเอาอะไรครับ อันนี้ทีดีซื้อใช่ไหมครับ ไม่ใช่ครับ พี่กันซื้ออะไร
หาอยู่หาอยู่
พี่กันไม่คันพี่กันจะกินแบบไหนครับ มาม่าก็ได้นะครับพี่ พี่กันซื้อนี่เหรอครับ ใช่ไหมครับ
อืมพอแล้ว
ไปครับไป ไปกันเถอะครับ ไปกันต่อไปกันต่อครับไปกันต่อไปแล้วครับ ว้าวโซนของเล่นทุกคนดูสิ ว้าว นี่ของเล่นเต็มเลย นี่นี่นี่ ไปกันเถอะครับ นี่เกน ว้าว